มีพระมากมายอยู่ที่ประตู คารวะท่านแม่ ท่านมาที่นี่ด้วยเรื่องอะไรเหรอ
ลูกอานนท์ ไม่ใช่แค่ผู้ชาย ที่มีสิทธิ์บวชเป็นพระ และข้าก็รู้ดีว่า พุทธะจะไม่แบ่งแยก บนเส้นทางสู่ความหลุดพ้นนี้ ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเข้าถึง ความสงบ พุทธะบอกไว้ว่า จะรวยหรือจน วรรณะสูงหรือต่ำ ทุกคนสามารถร่วมกลุ่มได้ ข้าหวังว่า ข้าจะไม่เป็นเหยื่อของการแบ่งแยก
พวกท่านมาที่นี่ได้ยังไง
เราเดินจากกรุงกบิลพัสมาถึงที่นี่ ระหว่างทาง เราขอทานบรรเทาความหิว เรามาที่นี่พร้อมความหวัง ว่าเจ้าจะไม่ทำให้พวกเราผิดหวัง
ข้าเศร้าใจที่รู้ว่าท่าน ต้องลำบากลำบน แต่พุทธะจะไม่ยอมรับ ผู้หญิงเข้ามาในกลุ่ม ข้าเสียใจ แต่ท่านต้องกลับไป
เรามาไกลมาก และเราจะไม่กลับ เราพิสูจน์แล้วว่า เราสละซึ่งทุกสิ่ง เหมือนกับพระได้ โปรดเมตตาเราด้วยเถิด โปรดแจ้งประสงค์ ต่อพุทธะให้ด้วย เราไม่อาจหลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งปวง แค่เพราะความเป็นหญิงเหรอ เรามีสิทธิ์บรรลุพระนิพพานเช่นกัน โปรดแจ้งพุทธะแทนเราด้วย ให้เขารู้ถึงความทุกข์ของเรา หัวใจของพุทธะ มีความรักให้แก่คนทั้งโลก ข้าเชื่อว่าเขาต้องเมตตาต่อเรา
งั้นเชิญท่านพักผ่อนก่อน ข้าจะนำเรื่องนี้ ไปบอกกับพุทธะเอง ข้ารับปากว่าจะพยายามอย่างเต็มที่
อานนท์จะมีปัญหาอะไรเหรอ
ข้ามีคำถาม ผู้หญิงสามารถอุทิศตนอย่างแท้จริงได้หรือไม่ เข้าสมาธิได้หรือไม่ เป็นอรหันต์ได้หรือไม่
แน่นอนที่สุด ผู้หญิงมีพลังแรงกล้านัก
แล้วทำไมเราไม่ต้อนรับผู้หญิง สักยมุนี มเหสีประชาบดีละทิ้งทุกอย่างในชีวิต และเดินเท้าเปล่าจากกบิลพัสมาถึงที่นี่ นางนุ่งสารีสีเหลืองเท้าของนางเลือดออก นางพยายามพิสูจน์ว่าผู้หญิงก็สามารถทนความเจ็บปวดได้เท่ากับผู้ชาย ในมือของนางกำความหวัง เพียงเรื่องเดียวเท่านั้น คือขอคำชี้แนะจากท่าน นางบอกว่าผู้หญิงก็เป็นมนุษย์ นางมีสิทธิ์เข้าถึงการหลุดพ้น โปรดเถิดพุทธะ โปรดเมตตาผู้นางด้วยเถิด
เรียกสารีบุตร อนุรุทธะ โมคคัลลานะกับมหากัสสปะมาที่
คารวะท่านแม่ ดื่มน้ำก่อนเถอะ
ไม่ ข้าจะไม่ดื่มน้ำ
ฮะ
ถ้าหากพุทธะไม่ให้ข้าบวช ข้าจะไม่ดื่มน้ำเลย
ข้าก็เห็นด้วยนะกับกฎที่ พวกเจ้าได้ตั้งขึ้นมา อานนท์ เจ้าจงไปแจ้งกฎให้พวกนางทราบด้วยนะ
ท่านแม่ประชาบดีคงดีใจ ถ้าหากท่านไปบอกเอง
ข้ากับเหล่าพระอาวุโสทั้งหลาย ได้พิจารณาและยอมรับคำขอของท่าน และตั้งกฎไว้8 ข้อ ถ้าพวกท่านยอมรับ ในกฎเหล่านี้ได้ พวกท่านก็จะบวชเป็นภิกษุณีได้วันนี้เลย
ขอบใจมาก
กฎ8ข้อ อานนท์จะอธิบายให้ฟัง
ตั้งใจฟังให้ดีๆ ข้อ1ภิกษุณีต้องเคารพภิกษุณีด้วยกัน ไม่ว่าจะด้วยอายุมากกว่า หรือศึกษาศาสนามานานกว่า ข้อ2ใน3 เดือนของการจำพรรษาภิกษุณีน่ะจะตั้งที่พักอยู่ใกล้กับภิกษุเพื่อศึกษาความรู้ทางศาสนา และช่วยภิกษุศึกษาการเข้าฌาน ข้อ3เดือนละ2 ครั้งกลุ่มของท่าน ต้องมีตัวแทน1คนเชิญภิกษุ1รูปมาตัดสินใจว่าท่านควรจะอดอาหารอย่างเคร่งครัดวันไหน ข้อ4หลังจากออกพรรษาแล้วภิกษุณีต้องเข้าร่วมพิธีศักดิ์สิทธิ์ มันคือวันสำคัญทางศาสนาพุทธ วันนี้จะมีขึ้นทุกคืนในวันพระจันทร์เต็มดวง ในวันนี้ความขัดแย้งที่อาจเกิดขึ้นท่ามกลางสมาชิกในกลุ่ม จะถูกแก้ไข ในวันนี้ ภิกษุณี จะต้องแจ้งผลการเรียนศาสนา แก่ภิกษุณีด้วยกัน และแก่ภิกษุรูปอื่นๆด้วย ข้อ 5หากภิกษุณี รักษากฎข้อใดไม่ได้ นางต้องยอมรับความผิดต่อหน้าทุกคน ข้อ 6ต้องถือศีล6ข้อ2 ปีและจะได้บวชจากพระ2ฝ่าย คือภิกษุและภิกษุณี ข้อ 7ห้ามภิกษุณีแสดงความเห็น หรือพูดจาว่าร้ายภิกษุ ข้อ 8ห้ามภิกษุณีสอนศาสนาแก่พระใหม่
พวกท่านยอมรับกฎหรือไม่
ได้ เรายอมรับกฎเหล่านี้ และเราจะทำตามกฎอย่างเคร่งครัด ขอท่านบวชให้เราเถิด
กินอาหารและอาบน้ำก่อนเถิด เราจะบวชให้ท่านวันนี้
ไม่ต้องกังวลไป กฎเหล่านี้ตั้งขึ้นมา เพื่อความเรียบร้อยของคนในกลุ่มเท่านั้น แล้วก็ป้องกันความสับสน ด้วยการทำตามกฎนี้ เราจะเข้าสู่หนทางแห่งศาสนา เรากำลังจะหลุดพ้น จากสิ่งที่ผู้หญิง ถูกขังมาตลอดชีวิต ด้วยการยอมรับของพุทธะ เราทุกคน จะเข้าถึงนิพพานและมีสถานะเท่าเทียมผู้ชาย
ท่านพี่ ช่างตรงข้ามกันเหลือเกิน ที่มุมหนึ่งพุทธะกำลังช่วยเหลือคนให้สงบสุข แต่อีกด้านหนึ่งอาชาติศัตรู กลับก่อกวนคนด้วยการประกาศสงคราม คนกระหายสงครามแบบนี้แหละ สุดท้ายต้องเดินเข้าหาสันติมันจะเกิดขึ้นในชีวิตของเรา